สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดี
มายมิ้นอยู่ปากแม่น้ำอะไรนะลูกมันแม่น้ำเพชรบุรีใช่ไหม กำลังมากินข้าวใช่ไหม
ใช่ ยังไม่มีใครแจก
กินข้าว อ๋อ มายมิ้นสั่งอะไรไปบ้าง
สั่งแค่อย่างเดียว
อ๋อ
หอยแครงลวก
ไปแกงลวก อ๋อ
แล้วก็จิ้มกับ
กินกับซอส
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ เย็นดีไหม
เย็น
ปากแม่น้ำเนี่ยเขาเรียกปากแม่น้ำเย็นสบาย
บ๊ายบาย
มันลึกนะน่ะ
นะ
มันลึกนะ มายมิ้นมาใคร
มากับแม่กับพ่อ
กับใครอีก
กับน้อง
กับ น้องชื่ออะไร
มาวินอยู่นู่น
น้องมาวิน ไหนไหนไหน
อยู่นี่น้องอยู่ไกลมากเลยเสื้อเหลืองๆอะค่ะ
อ๋อเสื้อเหลืองๆนี่เหรอ <laughs> โอ้เย็นเย็นเย็น <laughs>
รู้สึกเหมือนมีปลาไหลว่ายมาเพราะว่ามันมีเส้นอะไรอยู่ตรง
ไหน
นั่น
กำลังลุงกำลังตกปลาอยู่ อาหารก็เริ่มลงแล้ว
มีสปีดโบ๊ทด้วย
มีสปีดโบ๊ทด้วย ไหน
นู่นเจอเขียวๆอ่ะ
โอ้เย็นสบายมากเลยพี่ ครับ นี่ เรือมาแล้วมายมิ้น
อะไรอ่ะ
เอามายมิ้นมาลาแฟนๆป้าๆลุงๆป้าๆหน่อยเร็ว ฝากกดไลค์เอาพูดตามพ่อแก่นดิ ฝากกดไลค์กดแชร์เอาฝากเลยฝากพูดเร็ว เอาเอามาสวัสดีก่อนก็ได้ลูกมา สวัสดีค่ะ เอาพูดสิ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บายบาย เจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่นะคะ พูดสิ
เจอกันใหม่นะคะ
คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ
คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดอะไร
กดแชร์
กดแชร์
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่อง Santa Family Channel
ช่องไหนอะ
ช่อง Santa Family Channel
ช่อง Santa Family Channel นะคะ
คนไหน คนไหนพี่ตาคนไหน
นี่
คนไหน
วันนี้
โอ้หันมาหน่อย หันมาหน่อย เซนต้า เซนต้าหันมาหน่อย เอ
ถ่ายหนูละพอแล้วถ้าแก่หนู
เอาหวัดดีดีๆเอาหวัดดีดีๆเอาหวัดดีครับเอาหวัดดีดีๆลูกหวัดดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
คุณลุงก็คลาสสิกนะครับกำลังตกปลาอยู่ นี่ครับ น่าจะเป็นเหยื่อปลาหมึกนะครับเห็นแป๊บๆเมื่อกี้แกได้ไปตัวหนึ่ง หอยหอยทุบ นี่ครับ ตกปลา ไมมิ้นเย็นสบายไหมลูก
เย็นค่ะ
เย็นค่ะ
มิ้นอยากกินปลา
เนี่ยเดี๋ยวรอแกได้ก่อนค่อยถ่ายมาอีกรอบนึง